อย่าขยับเดี๋ยว
อุ้ยกระต่ายมันขยับกระต่ายมันขยับ
ตันอยู่ไหน
โอ้มันไล่ไปกันมันไล่ไปกัน โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันใน Five Nights at Freddy's ใน Roblox นะทุกคนวันนี้เราอยู่กับ เด็กข้างไข่นะทุกคนคือ ชื่ออะไรครับ <laughs> พูดดิ ชื่ออะไร
ชื่อจ้อง
ไม่ชื่อปกติเลย
ปูน
ครับก็ได้แหละมันทุกคนน่าจะจำมันได้แหละที่ว่าเราเล่นไอเกมอะไรเกมปัญญาอ่อนนั่นน่ะ วันนี้ ไอไม่อยู่นะครับก็เหลือแค่มันคนเดียวแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่น Five Nights at Freddy's ใน Roblox ครับทุกคนก็เดี๋ยวไม่รู้มันจะเริ่มตอนไหนคือกดเล่นไปก่อนแล้วกัน กดเริ่มโอเคเริ่มแล้วนะคือผมไม่เคยเล่นน้ำแบบนี้ เรียวๆเลย มี jump scare นะทุกคนระวัง
สมัครงาน
โอเคทุกคน กดตรงนี้เหรอ
ไม่วะ
อันนี้ร้านค้า <laughs> สมัครงานเหี้ยอะไรล่ะ อันนี้ร้านค้าเหี้ย
ร้านแค่นี้ไว้
<laughs>
ขึ้นไปบนเวที
ขึ้นได้เหรอ
ได้
ลองมัน jump scare นะ ไปเลยนี่ลองไปไหนนี่ปูน พี่กันจำได้นะว่าห้องอยู่นี่นี่ปูนมีคนโทรมานี่ ว้าวเฮ้ยเหี้ยเหี้ย ปูนเข้ามาปูน มา ไม่เคยเล่นจริงไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่น มันผูเดียได้ป่ะปูน
ไม่รู้
ฟังไม่ออก ภาษาอังกฤษเกรดสี่
เอากดหนัง
โอ้ แย่งทำไมวะ
อ๋อ
อ๋อมันคือกลองมันคือกลอง
กัน
อ่ะ ปิดเลยดีไหม ปิดเลยรำคาญ นี่ลองทำเลยอ่ะ
แบตเหลือ90%แล้วต้นปิดประตู
อ๋อปูนมีกันรู้ละ ไฟมันดับเราต้องไปซ่อมไฟ ใครไปอ่ะ
มันต้องดูกล้องวงจรปิดคนนึง
ปูนไปก็ได้ <laughs> ปูนเอาเดี๋ยวพี่กันไปเองพี่กันเป็นตากล้องพี่กันเป็นตากล้องพี่กันเป็นตากล้อง เอาไงอ่ะ
ให้เราดูกล้อง
ยื้อ ฮะ
เราดูกล้อง
กูจะดูกล้องเหรอ เอ้ยเล่นก็ไม่เป็นซะนะไม่เล่นจริงๆไม่ได้ดูอีกทีเล่นไม่ได้ดูอะไรเลยปูนจะออกไปดูไหม มาปล่อยยิงฉุบ ปล่อยยิงฉุบ ไป ไปเลย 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 เดี๋ยวดูกล้องไง
นายไปเก็บแบตเตอรี่มา
เออว่ะ เคยเห็นที่ SPD เล่นไหม ไฟสักนิดกันแล้วกัน
อยู่ครบทั้งสามตัว
โอเค
ยังอยู่ครบ
นี่เสียสละมานะเนี่ย นี่เป็นตากล้องนะ เสียสละมา โอ้ ไม่
กล้องพัง กล้องพัง
เอ้า หายไปตัวนึง
เฮ้ย เฮ้ย หายไปตัวนึงแล้ว หายไปตัวนึงแล้ว กลับเข้าห้องก่อนไหม
โอ้ เกือบตาย มันอยู่ไหนวะ อุ้ย ปูน ปูน มันอยู่ ปูน มีกันเลย มีกันเลย ปูนได้ไหม
ไหนวะ
เมื่อกี้อะ เมื่อกี้มันเดินเข้าตู้นี้ไป เหมือนโรคจิตเลย โอ้
เฮ้ย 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 มีสองตัวเลย เดี๋ยวเราดูหน้าต่างให้
เออ เออ เปิด อย่ากดเปิดประตูนะ เปิดไฟแล้วอย่าเปิดประตู ไม่มีอะ อุ้ย เหี้ย ตกใจ ถ้าแบตมันไม่หมด เราก็อาจจะอยู่ในนี้กันได้นานๆ ยาวๆ เลย โอ้ นี่ไง เห็นไหม นั่นๆ เป็ดอยู่ไหนวะ เมื่อกี้พี่กันเห็นเป็ดมันเดินอะ ดูนะ เออ เป็ดมันเดินอะ พวกเป็ด พวกนี้มันเดินแสดงว่าเราสามารถแบบวิ่งหนีได้แน่เลย <laughs> ตอนนี้เหลือกระต่าย
กล้องนี่ปกติ
ไม่ โอ้ มัน
ปรับแบตเลยอะ
อยู่ไหน ห้องไหนวะ
ห้อง 7
ห้อง 7
สวัสดีครับ
โอ้ย ไกล ไกล แต่ว่าที่มีใกล้ๆ อะ ก็จะมีกระต่าย
แบตหายแล้ว
เหี้ย
แบตมาเร็ว
เฮ้ย
นี่ สวัสดี
เฮ้ย เฮ้ย เกือบ เกือบ เกือบไปเร็ว มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
นี่เอา อยู่ข้างเราเลย
เฮ้ย แบตเหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ แบตเหลือสอง แบตเหลือสอง ปูน ปูน
แบบนี้ แบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
นี่ตาที่สอง เดี๋ยวตันอยู่ไหน
พี่กันเห็นกระต่าย พี่กันเห็นกระต่าย
ตันอยู่ไหนอะ
กระต่าย กันไม่รู้
นี่เราจับเลี้ยว นี่มันมาเลี้ยวนี่
กันอ ออกมาเรียว มันไม่ตีออกสักทีวะ พี่กันก็ได้ยินเสียงเพลงนะ
อย่าขยับเดี๋ยว
อุ้ย กระต่ายขยับกระต่ายมันขยับ
มันอยู่ไหน
โอ้ มันไล่พี่กัน มันไล่พี่กัน อุ้ย เช้าแล้ว ของปูนเช้าแล้ว ของพี่กัน พี่กันตาย คือแบบเมื่อกี้อะ มันวิ่งกันมาสามตัว <laughs> วิ่งมาพี่กันมาสามตัว